ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง History Channel ช่องเรื่องอันท้ายท้ายสุดของประเทศ คลิปนี้ภูมิใจเสนอ รายพระนามกษัตริย์แห่งราชอาณาจักรไทย หรือสยามประเทศในเวลานั้น อาณาจักรที่หนึ่งนะครับ อาณาจักรสุโขทัย มีกษัตริย์เก้าพระองค์เก้ารัชกาล บางฉบับรวมพระยาสายสงครามจะเป็นสิบรัชกาลนะครับหนึ่งพ่อขุนศรีอินทราทิตพุทธศักราชหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสองถึงพุทธศักราชหนึ่งพันแปดร้อยสิบเอ็ด เป็นปฐมวงศ์สองพ่อขุนบานเมืองนะครับหนึ่งแปดสองหนึ่งถึงหนึ่งแปดสองสอง ทรงขึ้นครองราชสมบัติต่อจากพระราชบิดาสามพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะครับหนึ่งแปดสองสองถึงหนึ่งแปดสี่สองทรงประดิษฐ์อักษรไทยและเป็นมหาราชองค์แรกของสยามประเทศ สี่พระยาสายสงครามพศหนึ่งแปดสี่สองขึ้นครองราชย์ก่อนพระยาเลไทยแป๊บนึงนะครับแล้วก็สละราชสมบัติให้พระยาเลไทยจึงทำให้พระยาเลไทยขึ้นเป็นรัชกาลที่ห้าพศหนึ่งแปดสี่สองถึงหนึ่งแปดหกหกนะครับ รัชกาลที่หกพระยาห้วยนำถุมพระราชโอรสในพ่อขุนบานเมืองเสด็จขึ้นครองราชย์รัชกาลที่หกพศหนึ่งแปดหกหกถึงหนึ่งแปดเก้าศูนย์ รัชกาลที่เจ็ดพระมหาธรรมราชาที่หนึ่งพระราชโอรสของพญาลิไทยขึ้นครองราชย์ปีหนึ่งแปดเก้าศูนย์ถึงเก้าหนึ่งหนึ่ง รัชกาลที่แปดพระมหาธรรมราชาที่สองนะครับหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งถึงหนึ่งเก้าสี่สอง รัชกาลที่เก้าหนึ่งพระมหาธรรมราชาที่สามนะครับหนึ่งเก้าสี่สองถึงหนึ่งเก้าหกสอง รัชกาลที่สิบ พระมหาธรรมราชาที่สี่หนึ่งเก้าหกสองถึงหนึ่งเก้าแปดหนึ่งก่อนสิ้นสุดอาณาจักรสุโขทัยครับ อาณาจักรอยุธยานะครับมีกษัตริย์สามสิบสามพระองค์สามสิบสี่รัชกาลบางฉบับรวมขุนวรวงศาธิราชจึงเป็นสามสิบสี่พระองค์สามสิบห้ารัชกาลส่วนเมืองพิษณุโลกนั้นมีมีผู้ครองหกพระองค์ครับ ได้แก่หนึ่งสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งพระเจ้าอู่ทองครับพุทธศักราชหนึ่งแปดเก้าสามถึงหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ทรงเป็นปฐมวงศ์อู่ทองครับสองสมเด็จพระราเมศวรนะครับพศหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งถึงหนึ่งเก้าหนึ่งสามคือของราชต่อจากพระราชบิดาแล้วก็สละราชสมบัติให้พระปิตุลาทำให้สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่หนึ่งขึ้นครองราชย์เมื่อปีหนึ่งเก้าหนึ่งสามและสวรรคตหนึ่งเก้าสามหนึ่งพระเจ้าทองลั่นหนึ่งเก้าสามหนึ่งแล้วก็ถูกสมเด็จพระราเมศวรยึดอำนาจและสำเร็จโทษครับสมเด็จพระราเมศวรขึ้นครองราชย์ครั้งที่สองเป็นรัชกาลที่ห้าหนึ่งเก้าสามหนึ่งถึงหนึ่งเก้าสามแปดครับ รัชกาลที่หกคือสมเด็จพระรามราชาธิราชเจ้าหนึ่งเก้าสามแปดถึงหนึ่งเก้าห้าสองนะครับ ก็ขึ้นครองราชย์ต่อจากพระราชบิดาในเวลานั้นเลยแล้วก็ต่อมาก็สมเด็จพระนครินทราธิราชรัชกาลที่เจ็ดพศหนึ่งเก้าห้าสองถึงหนึ่งเก้าหกแปดนะครับทรงขึ้นครองราชย์หลังจาก ต่อมาเมื่อสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สองขึ้นครองราชย์นะครับก็ ทรงขึ้นครองราชย์พศหนึ่งเก้าหกแปดและสวรรคตหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถรัชกาลที่เก้านะครับทรงขึ้นครองราชย์ที่อยุธยาหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งถึงสองศูนย์ศูนย์หกที่พิษณุโลกก็สองศูนย์ศูนย์หกถึงสองศูนย์สามหนึ่งก็สวรรคตครับ รัชกาลที่สิบ สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สามขึ้นครองราชย์เมื่อปีพศสองศูนย์ศูนย์หกถึงสองศูนย์สามสี่ พระรามาธิบดีที่สอง สองศูนย์สามสี่ถึงสองศูนย์เจ็ดสอง ขึ้นครองราชย์ต่อจากสมเด็จพระบรมเชษฐาครับ รัชกาลที่สิบเอ็ด สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สี่หน่อพุทธางกูล สองศูนย์เจ็ดสองถึงสองศูนย์เจ็ดหกนะครับ แล้วก็รัชกาลที่สิบสาม สมเด็จพระรัศดาธิราชหรือพระรัฐาธิราช พศสองศูนย์เจ็ดหกถึงสองศูนย์เจ็ดเจ็ด ก่อนถูกสำเร็จโทษนะครับ ต่อมาพระชัยราชาธิราชขึ้นครองราชย์รัชกาลที่สิบสี่ พศสองศูนย์เจ็ดเจ็ดถึงสองศูนย์แปดเก้านะครับ แล้วก็ถูกลอบปลงพระชนม์ สมเด็จพระยอดฟ้าพระแก้วฟ้าขึ้นครองราชย์รัชกาลที่สิบห้า พศสองศูนย์แปดเก้าถึงสองศูนย์เก้าหนึ่ง แล้วก็ถูกลอบปลงพระชนม์เช่นจากนั้นคุณวรวงศาธิราชก็ขึ้นครองราชย์รัชกาลที่สิบหก พศสองศูนย์เก้าหนึ่ง แล้วก็ถูกลอบสังหารครับ แล้วก็แล้วก็คุณพิเรนก็ยกราชสมบัติให้พระเทียนราชาขึ้นเป็นสมเด็จพระมหาจักรพรรดิขึ้นครองราชย์เมื่อปีพศสองศูนย์เก้าหนึ่ง แล้วก็สวรรคตสองหนึ่งหนึ่งครับ สมเด็จพระมหินทราธิราชขึ้นครองราชย์เป็นรัชกาลที่สิบแปดนะครับ แล้วก็สมเด็จพระมหาธรรมราชาก็ขึ้นครองราชย์เป็นรัชกาลที่สิบเก้า สมเด็จพระนเรศวรมหาราชวิสารภาพให้กับไทยครับ แล้วก็คือครองราชย์รัชกาลที่ยี่สิบเมื่อปีสองหนึ่งสามสามครับ แล้วก็ตามด้วยสมเด็จพระเอกาสรส สมเด็จพระศรีสวภาค ขึ้นครองราชย์รัชกาลที่ยี่สิบสองต่อจากพระราชบิดา สมเด็จพระเจ้าทรงธรรมขึ้นครองราชย์ต่อจากสมเด็จพระศรีสวภาค แล้วก็พระเชษฐาธิราชครับ ก็ถูกรอบประชน แล้วก็พระอาทิตยวงศ์ก็ถูกสำเร็จโทษครับ แล้วก็ตามด้วยสมเด็จพระเจ้าปราสาททองสองหนึ่งเจ็ดสามถึงสองหนึ่งเก้าเก้านะครับ สมเด็จพระสันเพชรที่หกเจ้าฟ้าชัยก็ขึ้นครองราชย์สองหนึ่งเก้าเก้าแล้วหลังจากนั้นก็ถูกสำเร็จโทษครับ ตามด้วยสมเด็จพระศรีสุธรรมราชาขึ้นครองราชย์ได้เพียงสองเดือน ก็ถูกสำเร็จโทษเช่นกัน สมเด็จพระนารายณ์มหาราชจึงขึ้นครองราชย์สองหนึ่งเก้าเก้าถึงสองสองสามหนึ่งแล้วก็สวรรคต สมเด็จพระมหาบุรุษพระเพทราชาของราชย์สองสองสามหนึ่งแล้วก็สวรรคตสองสองสี่หก พระเจ้าเสือจะขึ้นครองราชย์ต่อจากพระราชบิดาบุญธรรม ต่อมาเมื่อพระเจ้าเสือสวรรคตพระเจ้าอยู่หัวทาสะขึ้นครองราชย์แล้วหลังจากนั้นโกศเสด็จขึ้นครองราชย์พศสองสองเจ็ดหกแล้วก็สวรรคตปีพศ สองสามศูนย์หนึ่งแล้วหลังจากนั้นพระเจ้าอุ่นฟอก็เสด็จขึ้นครองราชย์ต่อมาเมื่อทรงขึ้นครองราชย์ได้สองเดือน ก็ต้องสละราชสมบัติให้สมเด็จพระบรมเชษฐาธิราช ขึ้นเป็นสมเด็จนางสุริยะอมรินทร์พระเจ้าจักรพรรดิพศสองสามศูนย์หนึ่งถึงสองสามหนึ่งศูนย์แล้วหลังจากนั้นไทยก็เสียกรุงครั้งที่สองให้กับพม่าครับแล้วหลังจากนั้นพระเจ้าตากก็กู้กรุงให้ครับ อาณาจักรธนบุรีมีกษัตริย์ทั้งหมดหนึ่งพระองค์ครับ ก็คือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช หรือสมเด็จพระบรมราชาที่สี่หรือสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี เสด็จขึ้นเถลิงราชย์เมื่อปีสองสามหนึ่งศูนย์แล้วก็สวรรคตพศสอง สามสองห้า แล้วหลังจากนั้นก็ผลัดแผ่นดินมาสู่อาณาจักรรัตนโกสินทร์หรือกรุงเทพมหานคร มีกษัตริย์สิบพระองค์สิบรัชกาลหนึ่ง พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชขึ้นครองราชสมบัติพศสองสามสองห้าสวรรคตสองพศสองสามห้าสองเป็นปฐมวงศ์แห่งราชวงศ์จักรี รัชกาลที่สองพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยเสด็จขึ้นครองราชสมบัติต่อจากพระราชบิดาแล้วก็เสด็จสวรรคตในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด แล้วหลังจากนั้นเจ้าฟ้าเจษฎาบดินทร์ก็ขึ้นครองราชย์เป็นพระบาทสมเด็จพระนางเกล้าเจ้าอยู่หัวเมื่อปีพศสองสามหกเจ็ดแล้วก็เสด็จสวรรคตปีสองสามห้าสี่แล้วหลังจากนั้นก็กราบบังคมทูลเชิญเจ้าฟ้ามงกุฎขึ้นเป็นพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในปีพศสองสามเก้าสี่แล้วก็ทรงเสด็จสวรรคตปีพศสองสี่หนึ่งหนึ่งหลังจากทรงไปทอดพระเนตรสุริยุปราคาแล้วหลังจากนั้นคณะรัฐมนตรีจึงกราบบังคมทูลเชิญเจ้าฟ้าชายจุฬาลงกรณ์ขึ้นเป็นพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระปิยมหาราชขึ้นครองราชย์เมื่อปีพศสองสี่หนึ่งหนึ่งแล้วก็สวรรคตยี่สิบสามตุลาสองสี่ห้าสาม ต่อมา พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ขึ้นครองราชสมบัติเป็นรัชกาลที่หกเมื่อปีพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยห้าสิบสามแล้วก็เสด็จสวรรคตยี่สิบแปดพฤศจิกายนพศสองสี่หกแปด แล้วหลังจากที่ทรงเสด็จสวรรคตนั้นเจ้าฟ้าประชาธิปกพระราชาขึ้นครองราชย์เป็นพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว หลังจากนั้นเจ็ดปีก็ทรงสละราชสมบัติปีพศสองสี่เจ็ดสองทำให้เจ้าพระองค์เจ้าอานันทมหิดลขึ้นเป็นรัชกาลที่แปดต่อจากพระเจ้าอาเมื่อปีพศสองสี่เจ็ดสองแล้วก็ถูกลอบปลงพระชนเมื่อปีพศสองสี่แปดเก้าเมื่อวันศุกร์ที่เก้ามิถุนายนทำให้พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระราชานุชาขึ้นครองราชย์เป็นรัชกาลที่เก้าเมื่อวันที่เก้ามิถุนายนพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้าต่อมาวันพฤหัสบดีที่สิบสามตุลาคมสองห้าห้าเก้าเวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีนำความโศกเศร้าถึงปวงชนชาวไทยเพราะทรงเสด็จสวรรคต รัชกาลที่สิบพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวครองราชย์สิบสามตุลาคมสองห้าห้าเก้าต่อจากพระราชบิดาจนถึงปัจจุบันขอทุกพระองค์ทรงพระเจริญ สำหรับคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เยอะๆนะครับขอบคุณครับ